สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเป็นวันสิ้นปีเพื่อนๆกำลังจะเคาน์ดาวน์กันก็ขอให้มีความสุขนะครับในวันพิเศษวันนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่กับครอบครัวหรือว่าอยู่กับ คนพิเศษนะครับ หรือว่าอยู่กับเพื่อนๆก็ขอให้มีความสุขนะครับในค่ำคืนนี้ เรากำลังจะข้าม นะครับไปสู่ปีใหม่คือปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันนะครับ เป็นปีงูเล็กนะฮะปีนี้ นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับครอบครัวฟุตบอลไทย จงร่ำรวยนะครับประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ทีมชาติไทยของเราที่เพิ่งผ่านการแข่งขันที่ สุดระห่ำเลยนะ <laughs> ในทัวร์นาเมนต์นี้ผมบอกไว้เลยครับ ผมไม่เคยเห็นทัวร์นาเมนต์มหาโหดขนาดนี้นะยิ่งปรับยิ่งหนักครับทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านหายใจเข้าลึกๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าจะพูดเป็นเรื่อง เป็นเรื่องราวเป็น story เนี่ยผมถือว่าเป็น story ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ ไม่ธรรมดา นะครับเป็นลักษณะมหากาพย์ นะครับมีทุกรสชาติครับ มีทุกรสชาติ นะครับสิ่งที่สุพนัททำเมื่อคืนนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก สุพนัทเสี่ยงถึงชีวิตนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ท่านรู้ไหมครับว่าคนเป็นไข้เนี่ย ปรอทสามสิบแปดนี่ก็ร้อนสูงแล้วนะครับ เมื่อวานในสุพนัทปรอทสี่สิบนะครับสี่สิบนี่ถือว่าช็อกได้ง่ายเลยนะฮะ ช็อกได้ง่ายเลยนะครับสามสิบเก้านี่ก็จะช็อกแล้วครับ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องไข้นะต้องกราบขออภัยนะครับ ความร้อนของคนเนี่ย สามสิบแปดเนี่ยไข้สูงนะครับสามสิบเก้า สามสิบเก้าขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสช็อกได้เลย ถ้าเกิดว่านะครับไม่ดูแลรักษาตัวดีๆเนี่ยให้ความอบอุ่นหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้น้ำเกลือ แต่ประหลอดสี่สิบของสุพนัทเมื่อวานเนี่ยลงมาแข่งขันเพื่อชาติเนี่ย ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยถึงชีวิตนะครับ ผมจะกราบเรียนแบบนี้เลย และมันเป็นสตอรี่ที่ ที่ต้องจดจำไว้อีกตราบนานเท่านาน คือสุพนัทลงมาแล้วทำประตูชัยให้ทีมชาติไทย ผมคิดว่าเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับแต่ผมดูฟุตบอลไทยมานะ ผมอยากจะกราบเรียนตรงนี้เลยนะครับ สิ่งนี้เลยครับผมอยากจะให้มันประทับเข้าไปในจิตใจหัวใจของท่านนะ ที่เป็นแฟนบอลไทยเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยช้างศึกของเรา ให้รู้ว่าเมื่อวานนี้นักเตะไทยเราทุกคนที่ลงสนามเนี่ย นะครับผมนึกถึงอะไรรู้ไหมฮะผมนึกถึง ถึงขั้นว่าผมนึกถึงทหารกล้าเราเลยนะ นะครับ ที่สู้แบบถวายหัว ในการรบนะครับ ในการรบครั้งนี้มันไม่ใช่การการ ฆ่าฟันใครแต่มันเป็นการทำในเกมใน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 ชาตินักรบในความเป็นนักสู้ช้างศึก ทำเพื่อเกียรติภูมิของชาตินะ นะครับ สมาคมฟุตบอลไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับท่านจะเห็นรูปนะครับมหามงกุฎอยู่บนตาช้างศึกนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมเสียใจนะผมพูดไปในคลิปที่แล้วล่ะ มีเพื่อนบ้านเราหลายๆคนนะมันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเอา โลโก้เราไปทำผู้ยี่ผู้ยำเนี่ยผมไม่อยากพูดให้มันจบไปครับไอ้เรื่องนี้ไม่ไม่เป็นไร มันบ่งบอกถึงนะครับสภาวะ จิตใจนะครับของ เพื่อนบ้านเรานะที่เขากำลังพัฒนาฟุตบอลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้นะครับผมจะไม่เรียงเรื่องสตอรี่ของผมแหละสำหรับครอบครัวฟุตบอลก่อนที่เราจะแข่งขันกับเวียดนามเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับแมตช์ที่แล้วนี่คือมหากาพย์ เป็นสิ่งที่ทุกรสชาติ ผมเพียงอยากจะเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพว่าท่านอย่าลืมเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ให้ท่านดูถึงเนื้อในสุพนันท์บุรีรัตน์วิ่งแค่ไหนนิโก้วิ่งแค่ไหน นะครับลูกที่ตัดบนเส้นนะ ของเอ่อ พรรษานะ ที่รักษาประตูเราไว้ ลูกที่ เสกสรรราตรีนะ พุ่งไปแอสซิสต์นะครับตัวเขา ล้มลงไปในป้ายนะครับ แล้วก็การยิงนะครับ อย่างที่ผมไม่เคยเห็นพีรดลยิงแบบนี้มาก่อน ลูกแอสซิสต์ที่งดงามของ นะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และลูกโหม่งเข้าอย่างสวยงามของสุพนัทเหมือนตาผู้ที่ นะครับยอมถวายหัวในการเล่นเมื่อวานเนี่ยเพื่อทีมชาติไทย ผมไม่อยากให้ท่านลืมเรื่องนี้ นะครับแล้วเราจะรู้ว่า นักเตะเราเนี่ยทรงคุณค่าแค่ไหน ฝีเท้าอยู่ในระดับไหนผมไม่รู้ครับ ผมรู้แค่ว่าหัวใจแบบนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นในนักเตะญี่ปุ่น ผมพูดแค่นี้แหละ สิ่งเหล่านี้มันเป็นความยิ่งใหญ่มากที่ ผู้สันทัดกรณีหรือกูรู นะครับหลายคนในต่างประเทศในเอเชียหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่มี ดี เอ็น เอ แบบเรา นี่ครับคือช้างศึก ฟิลิปปินส์เนี่ยผมยังเห็นแววตาสีหน้านะครับที่เขาใจออกใจไม่สู้เท่าเรานะเมื่อวานเนี่ย นี่ครับเราได้หัวใจมาแล้วเราได้วิธีการทำทีมแบบอิชิ ระดับทีมเราอย่าหวั่นใจเลยครับตอนนี้เรายกระดับขึ้นสูงกว่าระดับอาเซียนแล้วอย่างชัดเจน เกมที่เราพ่ายแพ้นะเสมอเรานะครับที่เราหลายคนยังพูดไม่จบนะ ผมไม่ผมไม่อธิบายซ้ำนะ ผมถือว่าผมอธิบายบ่อยแล้วนะ ว่าเกมที่เราคือที่ที่แข่งเสมอเราคืออะไรนะครับ แต่เกมที่อาจจะยังไม่ไม่ไม่กระจ่างนักที่เราไปแพ้ฟิลิปปินส์เนี่ย สภาวะแวดล้อมทุกอย่างครับ และนะครับในแมตช์ต่อไปเนี่ยเราอาจจะแพ้เวียดนามในเลกแรกก็ได้ ไม่ผิดครับ ตอนนี้นะครับทีมชาติไทยเราต้องการอะไรรู้ไหมครับ ทีมชาติไทยเราเนี่ย ในแมตช์แรกเนี่ยเราได้พักแค่สองวัน ในขณะที่เวียดนามเนี่ยเขามีโอกาสพักมากกว่าเราหนึ่งวันและเขาไม่ต้องเดินทาง เขาไม่ต้องเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะข้อที่หนึ่งนะ ในแมตช์ที่เราเจอฟิลิปปินส์เราเราโดนไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ตัวผู้เล่นเราเป็นไข้นะตัวผู้เล่นเราบาดเจ็บ วันนี้นะครับธีรศักดิ์เผยพิมายก็บาดเจ็บปีคนหนึ่งพักยาวครับไม่ได้ร่วมแข่งขันอีกแล้ว เบนเดวิดกลับมาได้ด้วยสภาพประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ร้อยครับ พี่เช็คสุภโชคสารชาตินะ ลงสนามในในสภาพที่ยังไม่เต็มร้อยเหมือนกัน นะครับแต่ก็ยังเรียกความฟิตอยู่ ก็หวังว่าจะพีคขึ้นมาในระดับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ทันในในช่วงแข่งขันนี้ นะครับ สุพนัทเหมือนตาเจ้าแบงค์ของเราเนี่ย น้องแบงค์เนี่ยต้องการเวลาอีกประมาณ สามสี่ วัน ที่จะฟื้นจากไข้ ทุกอย่างเนี่ยเรากำลังรอรอบางสิ่งบางอย่างอยู่พอสมควรครับ แต่ให้เพื่อนๆเชื่อมั่นนะครับว่าระดับฟุตบอลเราเนี่ยไม่ได้แพ้เวียดนามแน่นอนตรงนี้ผมยืนยันนะ ผมยืนยันอันนี้มันไม่ได้พูดเรื่องผลแพ้ชนะนะครับ พูดถึงระดับฟุตบอลฝีเท้าและเทคนิคการเล่นเนี่ย ฟุตบอลเราเหนือกว่าเวียดนามชัดเจนครับ แอล พี Bank Cup เราเห็นชัดเจนว่าระดับฟุตบอลเราเหนือกว่าเวียดนามถึงเวียดนามจะไปความฟิตมาจากเกาหลีก็ยังสู้เราไม่ได้นะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนนี้นักเตะหลายคนเรายังไม่พร้อม ท่านรู้ไหมครับว่าเราจะไปพร้อมแมตช์ที่สองนัดนัดเหย้าที่เราเปิดราชมังคลาแมตช์นั้นเราจะพร้อม แต่แมตช์ที่เราไปเยือนทีมชาติเวียดนามในวันที่สองคือวันมะรืนนี้เนี่ย เรายังไม่พร้อมครับ สภาวะที่เรายังไม่พร้อมเนี่ย แน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีพิษสง เราจะเห็นได้ว่านักเตะไทยของเราไม่ว่าจะเป็น นะครับทุกตัวอะไรยิงได้หมด เบนเดวิดก็ยิงได้พีระดลก็ยิงได้วรชิตก็ยิงได้ พี่เช็คก็ยิงได้ครับ เสกสรรราตรีก็ยิงได้ มันไม่เฉพาะนะครับสุพนัทเหมือนตาหรือแพทริกกุตาฟสันเท่านั้น ถ้าแมตช์แรกที่เราไปเยือนเวียดนามถ้าอิชิยังไม่ส่งสุพนัทเหมือนตาลงสนามก็อย่าแปลกใจ นะครับอย่าแปลกใจจะมีเฉพาะแพทริกกุตาฟสันลง แต่ผมคิดว่าบทเรียนครั้งนี้นะมันเป็นสิ่งที่ อิชินะน่าจะทำอะไรบางอย่างที่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของของของโค้ชคนนี้ก็ได้ อาจจะให้แพทริกกุตาฟสันอยู่จนครบเก้าสิบนาทีก็ได้ สุพนัทเหมือนตาอาจจะลงมาในลักษณะเป็นตัว super sub ในครึ่งหลังก็ได้ จะเปลี่ยนตามตำแหน่งก็คงจะต้องเปลี่ยนเสกสรรราตรี นะครับคนที่จะไปเล่นปีกขวาตอนนี้ผมยังมองหาไม่เจอเลย ถ้าจะดันสุพนันท์บุรีรัตน์ขึ้นนะครับแล้วเอาเฉลิมศักดิ์กักขีมามายืนล่างเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมมากนักนะครับ ตัวมิดฟิลด์แดนรุกของเราตอนนี้นะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยวรชิตเนี่ย นะครับจะน่าจะเป็นตัวมิดฟิลด์แดนรุกที่สดที่สุดแล้วล่ะตอนนี้ นะครับกับวิลเลียมไวเดเชอร์ ส่วนพีรดลเนี่ยผมดูแล้วครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยเขาปลุกเร้ากำลังใจลูกทีมได้ดีมากและยิงประตูชัย นะขออภัยไม่ใช่ประตูชัยนะประตูแรก ให้กับเราได้ มันก็อยู่ที่อิชิจะพิจารณาแล้วนะครับ ไอ้ส่วนที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของอาจารย์เตอร์คือวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ย ผมดูสภาพร่างกายแล้วอาจจะไม่ร้อยครับตอนนี้ อาจจะไม่ร้อยนะเห็นอาการบาดเจ็บ ก็ก็ดูแล้วกันครับว่าเราไปเจอเวียดนามครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ถ้ามีการจัดนะครับในการยิงแถวสอง และ คนที่จะช่วยทีมชาติไทยได้ ในแมตช์ที่เราจะไปเยือนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแพทริกกุตาฟสัน ถ้าน้องแพทริกนะครับสามารถฉายได้นะ ทำได้สักประตูสองประตูเนี่ยจะช่วยทีมชาติไทยไว้ได้เยอะเลย ในเมื่อเราพักน้อยเราเดินทางไป นะครับไปเยือนเขาเราต้องเดินทางกลับมาเพื่อต้อนรับเขาอีก ในบ้านของเราเนี่ย มันเป็นความเสียเปรียบอย่างยิ่งเลย ในขณะที่ตัวผู้เล่นของเรามีทั้งบาดเจ็บนะมีทั้งมีความล้าสะสมอย่างสูงมาก นิโก้เนี่ยก็ล้าอย่างมากครับ นิโก้ควรอยู่ฝั่งซ้ายนั่นแหละ แต่การไปเยือนนะครับทาง เวียดนามในครั้งนี้เนี่ย นิโก้เองเนี่ย นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะ ต้องเจอกับปีกที่ค่อนข้างจะรวดเร็วนะของเวียดนาม นะครับแต่ส่วนตัวที่จะจับ ราฟาเอลสันเนี่ยตรงกลางเนี่ย ถึงแม้ว่าความ รวดเร็วของ พรรษาจะมีไม่มากแต่ผมเชื่อนะว่าประสบการณ์ของพรรษามีมากพอ นะครับเพราะพรรษาเขาเป็นรุ่นพี่ที่ค่อนข้างจะมีวุฒิภาวะนะ จุดนี้ในพรรษาน่าจะยืนตรงนั้นแหละ ส่วนนิโคลัสมิเคลสันเนี่ยผมคิดว่าอยู่ตรงซ้ายดีแล้วครับ เพราะว่าราฟาเอลสันเนี่ยเขาวนเวียนอยู่ตรงทางขวานั่นแหละ เขาไม่ค่อยมาซ้ายหรอกครับ เขาวนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ นิโก้ควรควรจะประกบนะครับ ตัวนี้กับตัวปีกเขาแล้วก็ทาง ทาง พรรษานี่น่าจะช่วยกันอีกแรงหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะทางเวียดนามเขามีปีกความเร็วสูงนะอันตรายมาก นะครับ ไม่แน่ใจนะควรจะเป็นโจนาธานนะควรจะเอาให้อยู่นะแต่ผมคิดว่าโจนาธานเนี่ยเหมาะสมนะครับ กับการสกัดตรงนี้ แต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่มิดฟิลด์แดนรับครับ เราจะเห็นว่าช่องที่มันเปิดมากที่สุดก็คือบริเวณ จุดเชื่อมต่อระหว่างมิดฟิลด์เรากับ เซนเตอร์เราเนี่ยตรงกลางตรงนั้นแหละ ที่มันเป็นประเด็นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าอิชิจะแก้ตรงนี้ยังไง นะครับในวันที่ ที่จริงแล้วอย่างอย่างอาจารย์เตอร์เนี่ย วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ย ตอนนี้เรามีเรามีมิดฟิลด์อยู่ สองสาม ตัวนะ ที่คิดว่าจะได้ลงมีไวเดเชอร์นะครับมี พีรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็มีวรชิตวรชิตเนี่ย คือคือผมดูคุณรสมบัติแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นไวเดเชอร์นะ ที่น่าจะเป็นคนเป็นตัวกวาดตรงนั้นนะ บริเวณที่เรามีปัญหาว่าเขายิงไกลเราได้เนี่ย นะครับในในขณะที่เซนเตอร์เราสามารถจะถอยหลังตั้งรับ ตัวที่จะเข้าไป ไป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 กวาดบอลบริเวณนั้นเนี่ย นะครับแล้วก็ตัวตัวที่จะต้องรับนะครับการบุกของแดนมิดฟิลด์เขาขึ้นมาตรงๆเนี่ยเขาเขาแทงลึกเข้ามาเนี่ย ไวเดเชอร์น่าจะทำได้ดี เพราะว่าอาจารย์เตอร์วีระเทพเนี่ยกับพีระดลเนี่ย เขาไม่ค่อยถนัดนะครับจะเป็นมิดฟิลด์นะส่งเสริมเกมรุกแล้วก็กำกับจังหวะมากกว่า แต่มิดฟิลด์ตัวรับของเราที่เป็นตัวต้านทานจริงเราไม่มีครับ นี่เป็นประเด็นเลย นะครับ ดังนั้นนะครับ บทบาทของเซนเตอร์คู่ จะต้องเพิ่มมากขึ้นและมีการสอดรับของวิงแบ็กมากกว่านี้ จุดนี้ผมผมเชื่ออันนี้ผมเล่าให้ท่านเห็นภาพเฉยๆนะ แต่สิ่งที่จะแก้เกมเป็นเรื่องของอิชิอิชิจะแก้เกมยังไงเป็นเรื่องของอิชินะครับ แต่ผมพยายามเล่าว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่า เราไปเยือนเวียดนามเนี่ย ถึงเราจะนะครับอาจจะเสมอหรือแพ้แต่เราเสียประตูเยอะไม่ได้ครับ อย่างอย่างมากสุดเราไม่ควรจะเสียเกินหนึ่งลูก นะครับในความเป็นรองเขาให้เป็นรองได้ประมาณรองฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ทีมนี้นะที่ที่เราไปเสียประตูเขาเนี่ยเป็นรองเขาในนัดเยือนเนี่ย หนึ่งประตู นะครับ เป็นทีมที่ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ฟอร์มการเล่นรูปแบบการเล่นไม่ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าเวียดนามเขาไม่ได้แพ้เวียดนามนะครับในรอบแรกอ่ะ เขาเสมอเวียดนามมานะครับเพราะเข้ารอบอ่ะผมจะบอกให้ เขาเสมอทีมชาติเวียดนามนะครับ เขาไม่ได้แย่กว่า เราแข่งกับฟิลิปปินส์กับแข่งกับเวียดนามเนี่ยระดับดีกรีมันจะพอกัน เผลอๆนะผมคิดว่า ฟิลิปปินส์ทีมนี้มีรูปแบบการเล่นเหนือกว่าเวียดนามด้วยซ้ำไป ฟิลิปปินส์ทีมนี้ มีเทคนิคการเล่นมีแผนการเล่นเหนือกว่าเวียดนามด้วยครับ ถ้าตามสายตาผมนะ เพียงแต่ว่าเขามีกองหน้าที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์สูงและเฉียบขาด อย่างเงียนเตียนลิน นะครับและราฟาเอลสัน แต่ผมคิดว่ากองหลังเราเนี่ย ไม่ใช่กองหลังงูปลาหรอกครับผมคิดว่าเอาอยู่เหมือนกันนะ ปัญหาของเรามันไม่ได้อยู่ที่ ปัญหาที่เราเสียประตูที่ผ่านมานะ มันไม่ได้อยู่ที่กองหลังเราไม่ดีนะ แต่มันอยู่ที่การประกบตัวครับ ประสบการณ์กองหลังเราดีอยู่นะครับแต่การประกบประกบตัวและสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นในจิตใจเวลาเข้าบอลเนี่ย ส่วนมากแล้วเราจะเข้าบอลแบบเสียเปรียบ เสียเปรียบคือเขาเข้ากระชากผ่านเราได้เขาสามารถม้วนตัวยิงได้ จุดนี้มากกว่าครับที่ต้องแก้แต่ ในภาพรวมของกองหลังหรือเซนเตอร์เราเนี่ยดีครับไม่ได้ขี้เหร่เลย เพียงแต่ว่ามันมันต้องแก้เรื่องตำแหน่งการยืน แก้เรื่อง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 การเข้าบอล ซึ่งถ้าเกิดเราเราแก้จุดนี้ได้นะ ผมคิดว่าเราน่าจะป้องกันได้ดีกว่านี้ โดยใช้การเล่นเหมือนกันกับที่เราไปแข่งในระดับเอเชียมานะครับในเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วคัดเลือกฟุตบอลโลกซึ่งเรามีแผงหลังที่ยอดเยี่ยมมากที่มีเอเลสดอลลออยู่ตรงนั้นนะ นะครับคือจุดนั้นเนี่ยเราเล่นยังไงนะฮะ ตอนนั้นเรามีการสอดรัดสอดประสานแล้วเรามีการวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับของมิดฟิลด์และแดนแดนหน้าของเรา เป็นในรูปนะครับเท่าที่ผมเห็นนะมันจะเป็นรูปกลวยคว่ำนะคือมันจะลงมาช่วยกันทั้งหมดอ่ะ นะครับแต่แต่แต่ในการแข่งขันในในครั้งนี้เนี่ย ผมเห็นผมเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นบริเวณมิดฟิลด์แดนรับก็คือ เราไม่ยิงเราไม่วิ่งประกบตัวแล้วเราเราปล่อยเขาเล่น นะครับแล้วการลงมาช่วยกันเนี่ยมันยังไม่มากพอเพราะว่า นะครับหลายๆตัวที่เข้ามาติดทีมชาตินะครับมันเข้ามาพึ่งมาติดทีมชาติ การประสานงานในในการเล่นเนี่ยแท็กติกต่างๆมันยังไม่ลงตัว ตรงนี้อิชิต้องแก้ให้ทัน แก้ไม่ได้ทั้งหมดก็ควรจะแก้ให้ได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งเพื่อจะให้เสียประตูน้อยที่สุดแต่ผมยังเชื่อนะ ผมยังเชื่อว่าแพทริกกุตับสันจะยิงได้และสุพนัทเหมือนตานะจะลงกี่นาทีก็ตามก็จะยิงได้เหมือนกันยิงเวียดนามเหมือนกันครับ เพราะว่าแผงรับเวียดนามไม่ได้แข็งแกร่งนะ ผมผมดูแล้วเวียดนามเนี่ยแผงรับเนี่ยยังสู้ฟิลิปปินส์ไม่ได้เลยซึ่งฟิลิปปินส์เขาเล่นแบบมีวินัยยืนตำแหน่งแม่นมาก เขาไปเป๊ะอยู่แล้วครับ เพราะโค้ชกาปิยัสเนี่ย นะครับโค้ชสเปนคนนี้เนี่ย เขารู้สึกเขา train เด็กเขาดีมากเกี่ยวกับตำแหน่งยืนนะ และสิ่งที่เป็น หัวใจนะครับของของฟิลิปปินส์ดีก็คือเกมรับ นะครับเขามีทั้งทาบินัสนะ นะครับเขามีทั้งอากินาโด คือเขามีตัวเด่นๆนะ นะครับที่เขาสามารถควบคุมนะครับมิติการบุกทางด้านฝั่งซ้ายของของเขาได้ดีมาก เราได้กินเขาฝั่งขวาครับเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ย นะครับมันมันไม่มีตัวเด่นๆมากนะเราสามารถจะเห็นได้ว่าเราเราได้ประตูเข้าส่วนมากก็เป็นการบุกขึ้นทางฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ยกินเขายากครับ กินเขายากเลย นะครับดังนั้นเนี่ยในสายตาผมเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ย มีแผงรับนะที่มีระเบียบ มีวินัย นะแล้วมีแล้วมีความ ความแข็งแกร่งมากกว่าเวียดนาม ถ้าเรายิงฟิลิปปินส์ได้สามลูกนะ ผมเชื่อนะเราก็จะยิงยิงเวียดนามได้สามลูกเหมือนกัน แต่เราไปเยือนเขาเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะได้หนึ่งหรือสองประตูอย่างน้อยนะ ทำยังไงฮะถ้าเราได้หนึ่งหรือสองประตูอย่างน้อยในเกมเยือนเนี่ย ทำยังไงเนี่ยเราจะให้เขายิงเราได้แค่ลูกเดียวอย่างมากไม่ให้เกินสองลูก เราต้องมาดูที่ปฏิวัติคำใหม่แล้วล่ะครับ เราต้องมาดูที่มิดฟิลด์แดนรับเราแล้วครับ เราต้องมาดูที่คู่เซนเตอร์เราแล้วการวิ่งรับสอดประสานของทีมแล้ว ถ้าเราแก้ตรงจุดนี้ได้ให้เขายิงเราได้สูงสุดแค่หนึ่งประตูนะ ผลมันจะออกมาเสมอหรือเราชนะด้วยครับ มันมีอยู่แค่นี้ครับเจอเวียดนามนะ ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนครับ แผงรับเวียดนามไม่ได้แข็งแกร่งกว่าฟิลิปปินส์ครับ และถึงแม้ว่าธีรศักดิ์เผยพิมายจะบาดเจ็บธีรศักดิ์เผยพิมายนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวตัวหลักของเรานะครับ ตัวหลักของเรายังอยู่ครับแพทริกกุตาฟสัน ตัวส่งเสริมการรุกของเราก็ยังอยู่ครบ นะครับ ถ้าเกิดวรชิตลงไปดีๆนะ เวนเดวิดถูกดันขึ้นหน้าอีกหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วเสกสรรราตรีเนี่ยนะครับวิ่งลายดีๆ และทำทำเกมดีๆนะ สุพนันท์บุรีรัตน์ส่งเสริมการบุกหนักๆโยนเข้าตรงหน้าประตูบ่อยๆยิ่งโยนเข้าบ่อยยิ่งเพิ่มโอกาส ผมเชื่อว่าสไตรเกอร์นะครับอย่างแพทริกกุตับสันเนี่ยต้องทำสกอร์ได้ ผมคิดว่าแนวรับของเวียดนามฉีกแน่ นะครับเรายิงฟิลิปปินส์ได้นะ ทำไมเราจะยิงเวียดนามไม่ได้ แล้วทำไงจะหยุด นะครับศูนย์หน้าอย่างเตียนลินกับศูนย์หน้าอย่างราฟาเอลซันได้นี่เป็นการบ้านของอิชิ นะครับสำหรับวันนี้เอา story แค่นี้ก่อนนะผมจะพูดไปเรื่อยๆผมไม่เรียงนะ เราจะพูดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆจนถึงวันแข่ง และแข่งแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆเกี่ยวกับนัดชิงชนะเลิศ นะครับมีหลายคนนะแฟนบอลอาเซียนบอกว่า ทีมชาติไทยเล่นสุดแล้วแหละในนัดที่เจอฟิลิปปินส์ ไม่มีอีกแล้ว แต่ผมบอกไว้เลยครับเราต้องมีก๊อกสอง และก๊อกสองเนี่ยจะเป็นมหากาพย์นะครับที่มี story ยอดเยี่ยมกว่าภาคแรกด้วย เจอฟิลิปปินส์เนี่ยเราเจอทีมหนักมาแล้วนะ ฟิลิปปินส์เป็นเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมาเร็วมากและมีระเบียบการเล่นในสไตล์ยุโรปเลยนะครับโดยเฉพาะแดนรับเขาอะ เราทะลุทะลวงได้สามประตู และในการเจอเวียดนามในนัดชิงนัดเหย้านัดเยือนสองเลกนี้มันจะเป็นมหากาพย์บทที่สอง ซึ่งมันจะเป็นบทพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างแต่ผมเชื่ออะไรรู้ไหมครับ ผมเชื่อในสองข้อ ที่จะทำให้เราคว้าแชมป์ในปีนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือ ระดับฟุตบอลของทีมชาติไทยเทคนิคฟุตบอลนะ ระดับฝีเท้าและเทคนิคฟุตบอลของเราอะ โดยรวมทั้งทีมเราเหนือกว่าเวียดนาม ถึงแม้ว่าผู้เล่นเราจะมีบาดเจ็บบ้างแต่ตัวหลักเรายังมีพอเหลือ ข้อที่สองคือความใจเย็น นะครับและระเบียบวินัยของอิชิ สองข้อนี้จะพาให้เราได้แชมป์ นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดในเกมที่สองนะ ถึงแม้ว่า ในความโชคร้ายนะที่เราจะต้องเดินทางสองสองสองเลกอ่ะสองเที่ยวอ่ะ ในการไปเจอเขาแล้วกลับมาตั้งรับเขาเขาเดินทางขาเดียว เราก็จะมีข้อโชคดีคือแมตช์ตัดสินโชคชะตาจริงๆอ่ะ ที่ใครจะได้เป็นแชมป์มันจะเกิดขึ้นที่ราชมังคลาบ้านเรา ประการสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ นะครับแรงใจจาก พี่น้องแฟนบอลไทยครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านเนี่ย ต้องไปร่วมให้กำลังใจนะครับให้มากกว่า สามหมื่น เลย แมตช์ที่แล้วเนี่ยคนเข้าชมทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์ สามหมื่นหนึ่งพัน เกือบ สามหมื่นสองพัน นะ แมตช์นี้จะต้อง สามหมื่นห้าพัน เลยนะ นะครับ คือคือคือเราต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยเยอะเพื่อเพื่อที่จะคว้าแชมป์ครั้งนี้ ให้เป็นแชมป์ที่มีประวัติศาสตร์ story ในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดเลยตั้งแต่มี เอ เอฟ เอฟ มานะ ครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมช่วยกันนะสร้างประวัติศาสตร์ส่วนนี้ เพื่อที่จะนะครับเป็นของขวัญปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ร่วมกันนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปในระดับ เอเชียระดับโลกแน่นอนครับในอนาคต แต่ตอนนี้นะ เราในเรามาร่วมสนุกกันใน เอ เอฟ แล้วนะครับ ผมจะพูดคุยเรื่องแบบนี้นะครับ มันจะมีหลายเรื่องนะที่เราเจอกับเวียดนาม นะครับ ในคลิปนี้ผมจะค่อยพูดไป ผมไม่ได้เรียงลำดับเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะ เพราะว่าผมไม่มีสคริปต์ แต่ผมจะพยายามพูดเรื่องที่มันค่อนข้างจะลึกนะ ออกมาเรื่อยๆ นะครับจนกว่าจะถึงวันแข่งขันครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Clock X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องและข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Clock X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.